<coughs> ได้บ่เนาะ ลองเบิ่งน้ำพี่น้อง เครื่องที่ดัดแปลง ต่อสายอันท่อท่อแป๊บลงมา ในนี้ แต่ว่าน้ำออกแห้งโพด เฮา เดี๋ยวได้ซื้อซิ้นมาใส่เพิ่ม น่าก็เข้าอยู่เด้ เพราะน้ำหม้องนี้มันรั่วโพด เดี๋ยวเบิ่งน้ำ เป่งอยู่บ่น้ำ เราต้องส่งสัญญาณก่อน <coughs> ลองไปอีกดูน้ำมันนะ <coughs> แล้วมันได้ทำนี้บ่ คิดเอง <coughs> ถ้ามาเปลืองน้ำมันบ่ก็บ่เปลืองพี่น้องถ้าอัน ถ้าเครื่อง ปรับเครื่องจักรกับไดได้ เต็มที่นี่เออปรับปรับเข้าระบบนี่น้ำมันก็บ่เปลืองบ่เปลืองปานใด เพียงแต่ว่าซิ้น <coughs> ซิ้นไดน่ะมัน ยังรั่วนะบ่ทันได้ซื้ออันนั้นมาใส่ใหม่เด้นะพ่อ เห็นบ่พี่น้องหม้องน้ำไหลลง มันยังรั่ว เมื่อวาน เมื่อวานนี้มาก็ เฮ็ดบ่ทันแล้ว ยังหาเครื่องอะไรมาบ่ทันครบ มาเป่งก็แน่นเข้าแน่นเข้าแล้วพี่น้อง เร่งแห้งขึ้นแห้งขึ้น เร่งน้ำแห้งขึ้นแห้งขึ้นเป่งจำแล้วว่าจะเป่ง จำแล้วบ่
บ่แล้ว บ่จำมันก็เปิดจำนี่มันเปิดได้นี่
นี่
ยังยังนี่นะ คันว่าคันว่าโตมันบ่พิว
<coughs> นี่คันเขามีเงินแล้วซื้อมาใส่ใหม่เนาะ
เออคันแท้ตัวนี้บ่พิวถือว่ามันเร่งต่ำแล้วหมอน่ะ เร่งเบิดแล้วแหละ
คันตอนนี้คันตอนนี้ว่าพี่นะว่าได้การ ทางจดจวด
ได้การแล้ว
อันนี้มันยังเพียวพี่น้องท่านมีเงินที่ซื้ออุปกรณ์มาใส่ให้มันเบิด ยังเพียวนี่ แล้วก็เฮาสิซื้อท่อมาอีกพี่น้อง <coughs> ซื้อท่อกันมาตั้งแล้วก็ เฮาสิตั้งขึ้นจังซี่ แล้วก็ต่อตัวหนึ่งขึ้นเทียง เส้นหนึ่งแล้วก๊อกหนึ่งเข้ามานี้ สิเฮ็ดลักเอามองนี้พี่น้องนี่ ลักมอง หลังคาหลังห้องน้ำนี่ เอากระพูดขึ้นไปตั้งไว้แล้วก็สิเปิดออกมา ต่อท่อแป๊บเอา น้ำมันน่าจะผสมแล้วเปล่า ตัวผสมนะ สิใส่น้ำมันแบบว่าปิดเครื่องบ่ น้ำมันซี่กับ เบิดถ้าได้ไปซื้อมาใหม่ แล้วเขาจะไปซื้อมาไว้ นี่ น้ำมันเอาซื้อมาไว้ลิตรหนึ่งแต่ เหิงแล้วลิตรหนึ่ง <laughs> รอจังหวะสิแลนใส่ มาก็คักเติบได้พี่น้อง ก็ถือว่าแจวอยู่ถ้าใดยังมัน คันแม่นว่าใด ใดตัวปั้นน้ำฮะผู้ใส่กับ จัก ตัดเครื่องตัดเข่าฮะ ใดแต่หันบ่หัวนะบ่พิ้วนะโอ้ย น้ำนี่แป๊บเดียวแล้วแล้ว <coughs> เบิ่งน้ำอีกก่อนพี่น้อง ได้หลายเลยล่ะบ่ ยังยัง ได้หลายเติบได้แล้ว น้ำบ่ทันลึงท่อปานใดพี่น้อง ขึ้นมาบ่ทันสะดวกปานใด เอามาพอได้ ห้อยอาบนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาไว้อาบนี่แล้ว ตอนนี้แหละไหลแห้งเลยตอนนี้ ตอนนี้ไหลแห้ง ตอนนี้มันซึมแห้งเลย
คัน
<coughs> สิ้นมันลมแห้งตัวนี้สิ้นมันแห้ง
เออคันมันบ่เพียวนั่น น้ำมันมันก็สิประหยัดลงอีก
เออก็แนวมันแหละ
เฮาเร่งเฮาเปิดโชคเร่งเปิดโชคจำมันก็ได้ว่ะโชคขึ้น เฮาเปิดทางเขา
อันนี้บัด
เออคันเฮาเฮาเปิดโชคจำน่ะถือว่าบ่เปลืองน้ำมัน
เออ
อันนี้เปิดโชคจำมันได้ มันพอมันพิวเด้ เปิดโชคจำไม่เร่งขึ้นบัดนี้บ่เปลือง
ไอ้ก๊อกน้ำมันลักเปิดเนาะก็บ่ได้เบิ่งคักนี่ ไม่ลงไปหลายเติบ แน่สิเครื่องแล้วนี่ แป๊บเดียวนี่ก็สิเครื่องแล้วนี่ คันชิ้นนั่น <coughs> ชิ้นใดบ่พิวนะโอ้ยแน่นแล้วก็น้ำก็ได้สิได้ไว้เครื่องจักรก็ สิบ่ได้เร่งปานนี้ อันนี้ก๊อกอันนี้ก็บ่ทันได้เปิดจำเพราะคันเปิดจำนะตอนนั้นมันก็ออกเห็นไหมพี่น้อง น้ำดันในใดนะมันออกแล้วมันก็ ไล่บ่ได้เต็มที่ นะซำนี้ก็โอเคอยู่ ใส่ซำนี้ก็ได้อยู่แก้ขัดไปก่อนลองเบิ่งเด้ ลองงานแรกเนาะครั้งแรกในชีวิต ที่เราคิด ที่พ่อเฒ่าคิดค้นเบิ่ง เพิ่นบ่ได้อั่น เบิ่งใน YouTube ได พ่อเฒ่าเราเป็นคน เป็นช่างแน่เป็นช่างคิด คิดนั่นคิดนี่ โดยความที่ว่าอยากให้ลูกสองคน บ่หิวน้ำ เฮาว่าบ่เป็นหยังเฮาว่า มาแล้วเราเบิ่งเราว่าสิลองคิดเบิ่งเราว่าเราเฮ็ดออกมา เออว่าแน่นอนอีหลี เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ <coughs> ขอมอบขอบใจแล้วก็ <coughs> ติดตามเบิ่ง ว่าพ่อเฒ่าเราสิคิดเบิ่งหยังคิดหยังอีกเฮ็ดหยังอีกเบิ่ง เอาละพี่น้องได้ความลาพาจากเนาะพี่น้องเนาะ ขอมอบขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชม เขากดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วพี่น้อง กดไลค์รัวๆแล้วพี่น้อง แล้วลีแล้วต้องนะหั่นน่ะ กดไลค์กดซัวกดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง เอาให้โลกจำโลกจื้อเลยพี่น้องโหคิดครั้งแรก